สำหรับการเจริญพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ความมุ่งหมายของพระองค์ก็ว่าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์โยมมือลงได้จะโยมนานไม่มือจะให้ไม่เป็นไร ว่าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ คือไปนิพพาน บุคคลที่จะไปนิพพานได้นั้นต้องมีจิตใสสะอาดจากกิเลส ในการเจริญกรรมฐานจริงๆก็ต้องมีคุณธรรมสามอย่างประจำประจำใจ คือหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ ศีลนี้ต้องระมัดระวังให้มาก สองมีสมาธิสามมีปัญญา แล้วก็ทั้งสามอย่างนี้ก็จะแยกกันไม่ออกแยกไม่ได้การเจริญกรรมฐานต้องมีศีลบริสุทธิ์ด้วยมีสมาธิตั้งมั่นด้วยมีปัญญาด้วย รวมความว่าการเจริญกรรมฐานทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณต้องปฏิบัติร่วมกันคือต้องใช้ปัญญา นักปฏิบัติขั้นแรก ก่อนที่จะเจริญสมาธิ ตามอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวง ก็หมายความว่าในโลกนี้ทั้งโลก เราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร ถ้าใครมีความทุกข์เราจะเกื้อกูลให้มีความสุข ถ้าใครได้ดีเราพอยินดีด้วย ถ้าใครเพลี่ยงพล้ำมีความทุกข์เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราไม่ซ้ำเติมจะเฉยอยู่ก่อน แล้วก็อย่าหาโอกาสช่วยมามีโอกาสนี่เป็นอันดับแรก นักเจริญกรรมฐานทุกคนอันดับแรกการทรงจิตต้องทรงอย่างนี้ตลอดวัน คือต้องมีเมตตาจิตต้องมีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขา เรียกว่าพรหมวิหารสี่ หลังจากนั้นแล้วก็ขอทุกคนตั้งใจชำระศีล เรารักษาศีลห้าหรือรักษาศีลแปดหรือรักษากบฏสิบ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือควบกันก็ตาม ต้องเอาจิตเข้าระมัดระวังเรื่องศีลให้ครบถ้วนตลอดเวลาอย่าให้บกพร่อง ถ้าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่อง ถ้าศีลขาดสมาธิก็เสื่อม จะรวมความว่าศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ คือถ้าศีลบริสุทธิ์ ศีลจะบริสุทธิ์ได้เพราะหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ถ้าเราขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสาร เราจะสมาทานศีลสักพันครั้งต่อหนึ่งวันเราก็เป็นคนไม่มีศีล เพราะศีลต้องมาจากความรักความสงสาร ฉะนั้นทุกคนให้ยึดพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน เมื่อชำระศีลเห็นว่าศีลดีแล้วต่อนนั้นไปก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ภาวนาก็ดีหรือพิจารณาก็ตาม เวลานั้นจงอย่าให้นิวรณ์ห้าประการควบคุมใจ นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ จิตมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองความโกรธความพยาบาทคือความไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่าน ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้านิวรณ์ห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปครอบงำจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม เวลานั้นเป็นอันว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิ ถ้าจะใช้กำลังวิปัสสนาญาณก็ใช้ไม่ได้ สมาธิก็ไม่เกิดวิปัสสนาญาณก็ไม่เกิด ฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทจะภาวนาก็ตามพิจารณาก็ตาม ก็จะพยายามหักห้ามนิวรณ์ทั้งห้าประการนั้นเสีย ก็เป็นว่าพื้นฐานแรกแห่งการเจริญพระกรรมฐานก่อนเจริญต้องทำใจตามนี้นะ ตอนนี้วิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ให้ทุกคนเข้ารับทราบลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าจะภาวนา การภาวนานี่ขั้นต้นของกรรมฐานไม่จำกัด ในตอนต้นเนี่ยไม่จำกัดใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจชอบก็แล้วแต่ถนัด ถ้าไม่เคยใช้บนบทภาวนามาเลยเขาใช้คำว่าพุทโธ คำว่าพุทโธนี่เป็นการพันพรรณนาความดีของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติ คือว่าให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ พยายามถ้าหากว่าขณะนั้นเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีถือว่าทุกท่านเวลานั้นจิตทรงสมาธิ ถ้าไม่มีอย่างอื่นมารบกวนใจ ถ้าบังเอิญมีอาการอื่นอารมณ์อื่นรบกวนใจถ้าเรารู้ตัวเราก็เริ่มต้นใหม่ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกโธต่อไปใหม่ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเตโชกสิณ ก็เป็นอันว่าจบเตโชกสิณอันนี้พิเศษโยมนะ เป็นการต้องการให้พระและญาติโยมศึกษากรรมฐานให้ครบสี่สิบ สำหรับวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะพูดตอนท้าย วันนี้ก็เตโชวายโย วันนี้เป็นวาโยกสิณ วาโยกสิณนี่ก็ใช้ศัพท์ว่าวายเวลาภาวนาใช้ศัพท์ว่าวาโยกสินัง ก็จำศัพท์ให้ดีนะ วาโยกสิณคือกสิณลม ก็ใช้ศัพท์ภาวนาว่าวาโยกสินัง การใช้กสิณลมนี่หานิมิตยาก เพราะลมเราไม่สามารถจะเอาลมมาเป็นนิมิตได้ ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าคนที่ได้ฌานในกสิณอื่นมาก่อน แต่ว่าทุกท่านถ้าศึกษาตั้งแต่ปฐวีกสิณมา ถ้าบังเอิญได้ปฐวีกสิณแล้ว ได้เตโชกสิณแล้วมาปฏิบัติในวาโยกสิณ ให้ทำกสิณขั้นต้นที่ได้แล้วได้ฌานสี่ซะก่อน ถ้าจิตกสิณต้นเดิมถึงฌานสี่ทำอารมณ์ฌานสี่ คือปฐวีกสิณ เมื่อจิตเข้าตั้งอยู่ในในในฌานสี่แล้ว เราก็ย้ายอารมณ์ ลดอารมณ์ลงนิดหนึ่งถ้าฌานสี่มันย้ายไม่ได้ ลดอารมณ์ลงนิดหนึ่งก็ถึงขั้นอุปจารสมาธิคือจิตมีกำลังเคลื่อนไหวได้เบาลง ย้ายเข้าไปจับ เตโชกสิณ หลังจากนั้นมาเตโชกสิณทรงตัวทั้งฌานสี่แล้วตั้งใจให้เป็นสุข ก็ไปจับวาโยกสิณต่ออันนี้เป็นของไม่ยาก ถ้าใช้กำลังของฌานสี่ เป็นฌาน เราจะเห็นกระแสลมในอากาศ คือกระแสลมในอากาศนั้นไม่เกินกำลังของทิพยญาณ แต่นี้สมมติว่าถ้าเป็นคนที่ฝึกใหม่ ไม่สามารถจะมีทิพยญาณเห็นกระแสลมได้ ท่านก็ให้สังเกตอาการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้ ตามธรรมดากิ่งไม้ถ้าอ่อนบ้างพอสมควร เวลาลมพัดมากิ่งจะไหวไปไหวมา ก็มีความรู้สึกว่ากิ่งไม้ที่ไหวไปไหวมานี้อาศัยกระแสลม สัมผัสเป็นสำคัญ เมื่อกระแสลมมีความแรงกว่าความแข็งของกิ่งไม้กับใบไม้ กิ่งไม้กับใบไม้ก็จะไหว ให้เอาตาจับกิ่งไม้จำอาการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้นั้น แล้วก็นึกในใจว่าวาโยกสินัง แล้วก็หลับตานึกถึงภาพของกิ่งไม้ที่ไหวไปไหวมา ถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำนี้ก็เหมือนกันทุกกองทุกกสิณ ทำไปทำไปแล้วจิตมีจับสามารถจับภาพไว้นานพอสมควร ต่อไปจิตจะไม่เข้าถึงปีติคือความอิ่มใจ ถ้าเรียกถึงสมาธิเรียกอุปจารสมาธิ ตอนนี้ภาพกิ่งไม้และใบไม้ที่หวันจะปรากฏอยู่กับใจตลอดเวลา เรียกว่ามันไม่ค่อยจะเคลื่อนไปไหนไม่ค่อยจะคลาย อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิ เป็นสมาธิขั้นกลาง ต่อไปสีใบไม้จะค่อยๆกลาย จากใบเขียวหรือใบแดงหรือใบขาวก็ตามเถอะ จะค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองทีละน้อยละน้อยละน้อย จนกระทั่งเหลืองหมดทั้งใบทั้งกิ่งเหลืองชัด เราก็อย่าทรงอารมณ์ตามเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ให้ทรงอารมณ์ตามนั้นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้คำภาวนาตามเดิม อย่าเอาจิตนึกถึงภาพใบไม้ที่กลายไปแล้ว ต่อมาถ้าจิตมีกำลังสูงขึ้นเป็นขั้นอุปจารสมาธิเหมือนกัน กิ่งไม้และใบไม้ค่อยๆกลายเป็นสีขาวทีละน้อยละน้อยละน้อย พอขาวทั้งหมด ชื่อว่าเต็มกำลังของอุปจารสมาธิ ตอนนี้กสิณนี้จะไม่สอนเรื่องทิพกุยาน เพราะกสิณทิพกุยานเป็นเตโชกสิณตรง แล้วต่อมาก็ภาวนาเรื่อยๆไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก จิตจับภาพนั้นให้ทรงอยู่ ภาพนั้นสีขาวจะกลายเป็นแก้ว กลายเป็นแก้วทีละน้อยละน้อยละน้อยผลที่สุดกลายเป็นแก้วใสสะอาดมาก อีตอนที่นิมิตกสิณกลายเป็นแก้วนี่ต้องสังเกตลมหายใจเข้าออก ถ้าเรายังภาวนาอยู่คำภาวนาว่าวาโยกสินัง ยังภาวนาอยู่ยังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ อย่างนี้เรียกว่าปฐมฌานเป็นฌานที่หนึ่ง นี่ใสเป็นแก้วแล้วนะ ต่อมาภาพใสเป็นแก้วใสมากขึ้น จิตมีความอิ่มเอิบมากขึ้นแต่ลืมภาวนา คำภาวนาหายไปลมหายใจเข้าออกยังรู้ลมหายใจเข้าออกเบาลง อย่างนี้แปลอาการของฌานที่สอง ต่อไปจิตมีการแนบสนิทอิ่มเอิบมีความสุขมาก เรียกว่าความอิ่มเอิบความปลาบปลื้มหายไปด้วยความสุขกับการทรงตัวของจิตเรียกเอกัคตารมณ์ อาการร่างกายนั่งเฉยๆนอนเฉยๆเหมือนกับตึงเครียดเหมือนเกร็งตัว แต่ความจริงเราไม่ได้เกร็ง ลมหายใจเบาลงมากหูได้ยินเสียงภายนอกเบามาก อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม ต่อไปยังเห็นภาพกสิณเป็นแก้วใสหนักขึ้นดีมาก ความใสใสชัดเจนนี่ว่าไม่ไม่มีอะไรน่าตำหนิใสใสและสวยมาก ปรากฏลมหายใจหายไป จิตมีการทรงตัวแนบสนิท ไม่มีการเคลื่อนไหว ภาพแก้วใสจิตปลอดโปร่งอย่างนี้แปลการของฌานที่สี่ ต้องพยายามทรงตัวเข้าถึงฌานในสี่ไว้บ่อยๆและฝึกฝนให้เข้าถึงฌานในสี่ให้ ให้คล่องและให้เร็วที่สุด ทั้งนี้เพราะว่าวาโยกสิณ เป็นกสิณใช้สำหรับเหาะ คือต้องการความเบาต้องการความเร็ว ถ้าของที่หนักๆเรายกไม่ขึ้น ต้องการจะให้เบาก็ใช้กำลังของวาโยกสิณเข้าช่วย แต่ว่าการที่เขาจะใช้กันจริงๆในวิธีใช้สำหรับผู้ฝึกใหม่ อันดับแรก นึกถึงภาพกสิณที่เป็นแก้ว แล้วก็ภาวนาว่าวาโยกสินังรู้ลมหายใจเข้าออก พอจิตเริ่มสบายแล้วก็อธิษฐานว่าขอของหนักนี้จงเบา เหมือนกับกำลังลมที่เคลื่อนไหวไปไหวมา แล้วต่อนั้นเคลื่อนจิตไปถึงฌานสี่ ถอยหลังจากฌานสี่มาทรงอุปจารสมาธิที่อารมณ์เฉพาะคิดได้ พอจับสิ่งนั้นเข้ามันจะเบา จะเบามาก ตอนนี้ถ้าว่าเราไม่ต้องการจะยกของต้องการยกตัวเองจะไปไหนล่ะ